ถึงคิวคุณแล้วคุณไม่ออกมาเหรอครับ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ต้าห์อู๋
ครับครับ
ออฟโรดอยู่ไหนโอ้
อยู่นี่ครับพี่
มาแล้วพี่
นานมาก
อยู่นี่ครับพี่ เอโย
ไปทำอะไรกันนานจังเลยหลังเวที
เออไปรอพี่ๆสองคนใช้เวลาอยู่ด้วยกันบนเวทีเนี่ย
อะ เอ อ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
จริง ก็เมื่อกี้เห็นคุยกับแฟนคลับแล้วแฟนคลับเขาก็กรี๊ดกันไม่หยุดก็เลยอยากอยากให้พี่สองคนอยู่ด้วยกันไง
เอ้
อ่า
ย เราเป็นที่ขยันจริงๆ
เอ่อวันนี้เรา เราจะไม่เปิดศึกกันนะ
ใช่วันนี้เรา
วันวันนี้เราจะเป็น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 ทีมเดียวกัน
แล้วแล้วจับมือกันก่อนดีกว่ามาจับมือ
โอเคจับมือกันก่อนนะพี่
วันนี้เราต้องช่วยกันเยอะเลยแหละพี่
วันนี้อย่าแกล้งกันนะพี่
อ่ะ ครับครับ
วันนี้ไม่ใช่แค่เราสี่คนช่วยกันนะฮะ
ครับ
เดี๋ยว
คนจะช่วยพวกเราใช่ไหม
เดี๋ยวทุกคนเขาจะช่วยเราร้องเพลงด้วย
เออ
เออ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแต่ว่าส่ายหัวกันเต็มเลยนะ
เออพร้อมนะ
พร้อม
ต้องถามอย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้ให้ทุกคนช่วยกันร้องเพลงได้ไหมครับ
พร้อม
ยังไม่รู้เลยว่าเพลงอะไรได้ไว้ก่อน ไหนผมเห็นนะคนที่พูดว่าได้เมื่อกี้ทำเมื่อกี้ปากไม่ขยับนะผมจำหน้าไว้แล้วผมบันทึกไว้แล้ว
อ่ะอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
อ่า
อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ซาวเขาเปิดเพลงหน่อยฮะ
ผมว่าทุกคนที่นี่ร้องได้เพราะว่าทุกคนวัยรุ่นกันสุดๆนะครับ
ก็บอกแล้วว่ามันโยกเพลงนี้
ว่า เอ๊ะ
เต้นได้เต้นเลยนะ
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ ช่วยกันหน่อย
เร็ว
รักใครยังไงเจ็บมาจากฉันแค่มัว
อ่ะ
เหงาแป๊บเดียวก็หลับไป
อ่ะ
โว้โว้
มา
เบื่อคนที่แข็งแรง
คล้าย
คล้ายแค่เธอเธอดู
ยังไง
ช่วยกันทำหน่อยเร็ว
ใจเธอมันจะรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว จะเชื่อไหม ไหม ใจฉันปลิว
ขอเต้นแล้วกันนะกันนะ
รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sick to die I hate to lie ไม่อยากจะหน้าตาออกไม่อาย ยังไงเออ สองคนนี้เขาถนัดเต้นนะดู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 ไป
เต้นให้ดูหน่อย
ลงอะไรที่เธอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมาใจฉันเคยกลัวจากสิ่งสมๆก็ดูสวยแม้ไม่มองมัว โว้โว้โว้ คนที่แค่ครับผมแรงฟ้าเลยได้เจอเธอดูว่าไง
ยังไง
อยากลองของแกเซ็งใจเธอต้องเธอรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอจะไปถึงยาว ชิวๆได้ไหม ไหม ใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sick and I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
เต็มที่เลยน้อง
So much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดช่องวันแรกๆก็ดูเห็นยากพอดูวันน่ารักใช่ไหมแล้วสินางเอกเขาหลับว่าผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลัดบางจากอยู่มาทั้งชีวิตจะไปสุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดอ่ะแล้วเดินกลับมารอโซลองลองลองแล้วแกใช่ไหมเบื่อแล้วรักสีชมพูจากว่ากูมัน love you too much Love you too much so much very much right now ว่าเธอเธอจะไม่ถึงยาวชิวๆได้ไหมได้ไหมใจฉัน
ว่ายังไงฝั่งนี้ว่ายังไงฝั่งนี้ว่ายังไง
เธอมากเกินมากไปมาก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 
เก่งมาก
But don't you so sick and I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา โว้ ตาไม่ถึงตาย
ยังไม่จบยังมาเต้น
อันนี้ยังไงยังไงนะ
Loving you too much so much
ยังไม่ทางเราพี่
เอายังเหรอเต้นเต้นอยู่
เขาอยากให้ฝั่งนู้นเต้นอยู่
เอาเต้นเต้นก่อน
One two ไปแล้ว too much อ่ะจบแล้ว
อ้าว
เอ้ากำลังสนุกเลย
โหเดี๋ยวนะ
จะเต้นอยู่แล้วเมื่อกี้
ผมว่าต้องเปิดวนอีกสักสามรอบ
จริง จริง
ไม่อยากกับ
เออ
สวดทุกคนนานๆใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าสนุกไหมครับ ถ้าสนุกนะครับก็อะไรนะ เอาอีกเพลงเหรอฮะ
ร้องอีกไหม
อ๋อพิธีกรมา
เอาอีกไหมลูก
เอาอีกเหรอ
เอาอีกไหม
คือคือถ้าเกิดสมมติว่า
เอาอย่างนี้เอาอีกเพลงเดี๋ยวให้พิธีกรขึ้นมาร้องเพลง
อ่า
ได้แต่ถ้าเกิดพิธีกรขึ้นมาร้องเขาก็จะพูดว่าเอาอีก เอาอีกคนมาร้องแทนนี่หน่อย
แต่ว่า
เป็นเวนั้นไป
ครับ
ถ้าอยากฟังอะไรแบบนี้อีกนะครับติดตามไว้ดีๆทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ยังไง
ใช
เออ
ปีหน้าไม่ได้มีแค่ละครนะ
่
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
เออ
มีข่าวด้วย
เออ
เก่งมากถูกต้อง
รอ
ไม่ใช่
รออยู่นานมากว่าจะเล่นอะไร
ข่าวช่องวัน
ไม่ติดตามช่องวันนะครับเราก็จะได้มีกิจกรรมอยู่ด้วยกันตลอดทั้งปี
อ่า
ใช่
อยากมาเจอพวกเราอีกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเปิดช่อง สามสิบ
ถ้าเขาถ้าเขาตอบว่าสามสิบเก้านี่ฮามากเลยเมื่อกี้
เก่ง ผมก็รีบเดินลงก่อนเลยอะพี่
เออแต่ว่าใครที่แบบไม่มีเวลาก็สามารถเปิดแอปวัน
แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า
แอปดีดูฟรีได้ทุก
อ่ะ
อ่าเก่งมาก
เอาเอาอีกไหมเอาอีกไหม
เขาจำสโลแกนได้
ครับยังไงต่อครับ
เอาอีก
แล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้วันที่ให้เกิด นั่นไงเล่นอะไรเงียบเลยครับเนี่ย
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พิมพ์พี่แจมเอาไป
เอาไป เอาไปเอาไป
อุ้ย
ไม่เข้าใจมัน
ยังไง
อะไรฮะ
ขอคมคม
ข้ามข้ามข้าม
ไม่มันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้
ขอคมคม
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาใหม่ได้ไหมให้โอกาส
มันจางไปแล้ว
มันจางเหรอ
จริงๆอ่ะคู่เขาเล่นกันดีอยู่แล้ว
เออ
เราไม่น่า
ไม่เป็นไรพี่
พวกเราไม่น่าเล่น
ต่อให้มุกพี่จะไม่คมแต่หน้าพี่โคตรคม เออ
เฮ้ย
ว่าแล้ว
เฮ้ย
โทษนะนี่หน้าหรือมีด
ว่าแล้วเป็นแผลเต็มเลยเนี่ย
นี่ไง
อ๋อ นี่นี่ออฟโรด
ครับ
พูดแบบนั้นไปอ่ะแล้วรู้ป่าวว่าการที่ต้าอู่ไปจับแบบนั้นนี่คืออาการหึงนะ
อ่า
ถ้าอยากรู้สึกฟินแบบนี้ไปดูทางช่องวันสามสิบ
เอาอีกเหรอ
ใช่เอาอีกเอาอีกจนกว่าจนกว่าพี่บอยจะเฮ้ย
พอเถอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับระบบ
ระบบอะไรอ่ะ
โทษนะโทษนะอะไรแบบเนี้ยพวกเธอคุ้นชินกันอยู่แล้วใช่ปะ
อะ
อ่ะพวกเธอคุ้นชินเธอคุ้นชินกันอยู่แล้วป่ะแบบเนี้ย
เออ ยังไง
ทำดิ
แล้วคู่นั้นคุณชิน
อะอะไรนะอะไรนะ
ไม่พี่คู่
แบบไหน
อะไรนะ
นี้ก็ใช่ย่อย
ทำไมหรอทำไมหรอ
ทำไมทำไม
โอ้ เขาชอบแกล้งกันด้วย ไม่ใช่แกล้งกันเองนะแกล้งกับพวกเราด้วยเนี่ย
เออ
เอาแล้ว
ใครๆเขาก็รู้ว่า
เล่นเองตบเองด้วย
จริง
เออดีดี
อ่ะ
ก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะไปเรื่อยๆไหมคือจริงๆจริงๆก็อยากถามต้าอู่ออฟโรดแจมฟิล์มเหมือนกันว่าวันนี้พี่อุ้มกับพี่เดียยังจำเป็นอยู่ไหม
ใช่ ใช่พี่
ไอ้จำเป็นจำเป็น
จำเป็นสิครับ
จำเป็นเลยครับ
จำเป็นนี่
จำเป็นที่สุด
เมื่อกี้ ตอนพวกหนูร้องเสร็จอ่ะพี่กับพี่อุ้มเดินเข้ามาทีละก้าวอย่างเงี้ยเอาไงดีวะ
ไม่เคย
เอาไงดีวะ
ตั้งแต่ทำหน้าที่พิธีกรมาพี่ไม่เคยต้องแบบก้าวชิดก้าว
อ๋อ
ครั้งสุดท้ายของพี่ก็คือตอนที่รับปริญญาที่จะต้องก้าวชิดก้าว
อ๋อ
โอ้ ก็มันคิดถึงแฟนคลับอ่ะพี่มันเลยอยากเล่น
รับปริญรับปริญญากี่ปีแล้วนะฮะ
เออ
รับปริญญากี่ปีแล้วนะครับ
อะไรนะ
รับปริญญากี่ปีแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ
พี่อุ้ม
้
แรงอยู่นะ
เหงื่อแตกเลยอะ
เดี๋ยวก็หอมแก้มเท่าอายุซะเลยนี่
เออ
หมายถึงเท่าอายุพี่อุ้มเหรอ
คอลลาเจนเสื่อม
กี่หอมกี่ทีอะฮะเท่าอยู่พี่อุ้ม
โอ้ โอ้ย
ขยี้เก่งมาก
อ้าวไหนๆก็ได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเป็น
ครับ
ครับ
ตัวแทนของศิลปินทั้งหมดในวันนี้แล้วก็รวมไปถึงทีมงานทุกๆคนที่ถ่ายทำเซตปฏิทินสวยๆออกมาให้เราได้เห็นกัน
ใช
ครั่บผม
ขอบคุณแฟนๆช่องวันสามสิบเอ็ดเลยค่ะ
ครับ นี่ต้องถามก่อนว่ารูปปฏิทินสวยไหมครับ ครับผมก็ทุกๆคนนะครับตั้งใจถ่ายรูปมานะครับผมกองทัพนักแสดงจากช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มันมีทุกเดือนเลยสิบสองเดือนก็ไปดูกันได้อยากจะส่งมอบความรักให้ทุกๆเดือนเลยถ้าแบบใครคิดถึงพวกเราก็สามารถเปิดหน้าปฏิทินช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูรูปพวกเราได้กันเลยนะครับ
ครับ พี่แจมพี่ฟิล์มครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักพวกเราช่องวันสามสิบเอ็ดทุกคนเลยนะครับก็เป็นตัวแทนวันนี้เนาะทุกคนก็ รักพวกคุณเหมือนกันนะครับยังไงพวกเขาทุกคนพยายามผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
เอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสี่ท่านบนเวทีด้วยนะคะต้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ไว้เจอกันครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้สุดยอดมากอะอะไร
เขาโอบกอดกันตลอดเวลาเลยอะ
จริง เขารักกัน ใช่ ฉันรู้
แล้วไม่ได้พูดเล่นนะไปดูได้เลยเบื้องหลังเนี่ยมีทั้งของวันวันเทิงว้าวดาราจะมีเซตแบบเบื้องหลังคุณจะได้ฟินมาก